สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และ FC ทุกท่านด้วยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ หวยรัฐบาลไทยเรานะครับ ก็ เข้าตัวฟันนะครับ เลขล่างนะครับ เจาะ 3883 เน้นๆเลยนะครับ ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ แนวทางรัฐบาลผมก็ได้ลงคลิปไว้ตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม 2563 นะครับสำหรับท่าน ที่ติดตามมาใหม่นะครับ ถ้าได้เข้าไปดูใน playlist นะครับ ก็จะเห็น แนวทางของผมนะครับ แนวทางของผมก็ได้ ใต้คลิปวิดีโอนะครับ คือในคำอธิบายคลิปนะครับ ผมก็ได้แนบลิงก์ไว้ทุกคลิปเลยนะครับ ทุกท่านนะ ถ้าทุกท่านสังเกตก็จะเห็นกันนะครับ เพราะและช่วงที่ หวยใกล้ออกนะครับ 2-3 วัน ผมก็ได้มีการบอกนะครับว่า แนวทางผมก็ได้ลงคลิปไว้แล้วนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ที่ชื่อว่า รัฐบาลไทยนะครับของช่อง Kai Creator นะครับ ทุกท่านเนาะ สำหรับท่านที่เพิ่งเห็นนะคลิปวิดีโอก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ งวดหน้าเรามา สู้ๆกันใหม่นะครับ ทุกท่านนะ ผมมีข่าวดีจะมาบอก ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คือ ในเร็วนี้นะครับ ผมจะมีโปรเจกต์นะครับ คือ เปิดกลุ่ม LINE VIP นะครับนะทุกท่านนะ สำหรับท่านที่ทำงานนะครับมีเวลาน้อยนะครับ ไม่ได้มานั่งดูคลิปวิดีโอ ทางช่อง YouTube นะครับ ผมก็จะเปิดกลุ่ม VIP ผ่านช่องทางไลน์นะครับ ก็จะมีค่าสนับสนุนช่องนะครับ คือโปรโมชั่นนะครับ 99 บาทนะครับทุกท่านนะ ก็ ตอนนี้ก็เป็นการสำรวจ ท่านผู้ชมก่อนนะครับว่า ท่านผู้ชมอยากจะเข้ากลุ่ม VIP หรือเปล่านะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ที่มีเวลานะครับ ก็ยังสามารถนะรับชมแนวทางฟรีนะครับ ผ่าน ช่อง YouTube และ เพจของผมนะครับนะทุกท่านนะ ผมจะขอสำรวจก่อนนะครับ นะทุกท่านนะ สำหรับท่านที่นะครับ อยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับ ผมจะเปิดรับ กลุ่มแรกนะครับ แค่ 99 ท่านนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ไป พิมพ์ว่า สนใจนะครับ ในช่องทางเพจผมนะครับ โดย inbox เข้าไปในที่เพจผมนะครับ เพจผมก็จะอยู่ใต้ลิงก์คลิปวิดีโอนะครับนะทุกท่านนะ ถ้า inbox สำรวจนะครับ ครบ 99 ท่านนะครับ ผมก็จะ ทำโปรเจกต์เปิด นะครับ กลุ่ม VIP ให้สำหรับท่านที่นะครับทำงานนะที่มีเวลาน้อยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับถูกหวยรวยๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ